สวัสดีค่ะ วันนี้สู่รถบ้านนะคะ มีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ เป็น Isuzu D-Max ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นตัวแคปค่ะ ตัว Highlander ปี04 นะคะ เครื่อง Direct 3,000 นะคะ ไฟฟ้าค่ะลูกค้า สีสันสวยงามนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถเดิมๆค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมเลยนะคะ เรามาดูสีรอบๆคันนะคะ สีไม่มีแตกไม่มีร่อนนะคะ แม็กหล่อค่ะคันนี้นะคะ พร้อมใช้อีกคันหนึ่งนะคะ เครื่องเดิมโรงงานนะคะ เกียร์เข้านิ่มนะคะ ไม่กระตุกนะคะ รถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ คุณลูกค้าคะมาดูห้องโดยสารกันนะคะ เป็นเบาะเดิมนะคะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยค่ะ คุณลูกค้า ภายในห้องโดยสารยังสะอาดอยู่นะคะ เกียร์เข้านิ่มนะคะ ขับดีค่ะ ช่วงล่างแน่นนะคะ รถไม่มีชนหนักนะคะคันนี้นะคะ เบาะแคปนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ รถเดิมๆค่ะคันนี้นะคะ ดูสีรอบๆคันนะคะ ใครกำลังหารถไว้ใช้งานนะคะ คันนี้นะคะ เดิมจัดนะคะ เดิมเดิมมากนะคะ กระบะแม็กไลเนอร์นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะคันนี้นะคะแอร์เย็นค่ะคันนี้นะคะ ขับดีค่ะเป็นรถทำมาหากินนะคะเป็นเครื่องไดเรกนะคะ เดิมค่ะ พร้อมใช้อีกคันนึงนะคะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะคันนี้นะคะ สดผ่อนได้หมดเลยนะคะคันนี้ อันนี้ติดเครื่องแล้วนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันค่ะ เสียงเครื่องยังเพราะอยู่นะคะ ไม่มีไอนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้อีกคันหนึ่งนะคะ ไอไม่มีนะคะ เครื่องเสียงยังเพราะอยู่เลยนะคะ คุณลูกค้า เป็นรถทำมาหากินอีกคันหนึ่งนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมนะคะ ค่ะ สนใจนะคะก็ลองมาดูกันได้นะคะรถอยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะสดผ่อนได้หมดเลยนะคะ โทรมาสอบถามกันได้นะคะ 0989767055 นะคะ สวัสดีค่ะ